การ์เด้น การ์เด้นนี่แม่นหยัง
เป็นวัสดุก่อสร้าง
ทางหลวงบึงพลาญชัยเลี้ยวซ้าย สอดนี่บึงพลาญชัยนี่เดี๋ยวเราจะไปบิ๊กซีก่อน เดี๋ยวเราจะไปแวะให้อาหารปลาจักคราวจั่งค่อยงูเมือบ้านไปถ่ายเอาหอโบสถ์จักคราวหนึ่ง แล้วก็ให้อาหารปลาทำบุญนำเฮ็ด บ้านข้าวตอกแตกให้อาหารปลานำเดี๋ยวเราจั่ง ได้มาแล้วก็ถ่ายคลิปจักสองสามคลิปจั่งเมือ จักคลิปละ แปดนาทีเก้านาที มาเบิ่งหอโบสถ์หอโบสถ์นี่ก็ ขึ้นไปหลายรอบละแต่ว่า <coughs> อ้ายนี่เลาย้านหอโบสถ์เนาะ <laughs> เลาเลาบ่กล้าขึ้นบ่บ่บ่อยากลองเลยบ่โก้
อีกสามร้อยเมตร เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลข สองหนึ่งสี่
อ้าวเราจะไปบิ๊กซี นี่บึงพระลานชัยไปทางซ้ายไปฝั่งนี้ไปกาฬสินธุ์
เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลข สองหนึ่งสี่
เดี๋ยวหอโบสถ์เห็นแต่หอโบสถ์โจโก้อยู่นั่นน่ะว้ายเห็นแต่ยอดนั่นดิ หอโบสถ์อยู่นี่ดิ เราสิไป คนละฝั่งกับหอโบสถ์ห่างกันสามกิโล ออกจากนี่ไปสามกิโลก็ไปหอโบสถ์
ขับต่อไปบนถนนหมายเลข สอง
ห้ากิโล
กิโลเมตร
เรือเรือ อือ อ๋อล้อล้อรถสุกสามพันสองสามพันกว่า โอ้ยเป็นตาเอามาไว้ถ้าขนฟืนมานึ่งข้าวแท้ ไปแก่เอาฟืนอั่นอยู่ป่า สามพันกว่าบาทล้อรถสุก ล้อยู้รถสุก คันเป็นพ่วงเป็นเอาแล้วเนี่ย <laughs> พ่วงรถสุกบ่เป็นนี่ไงเจอแล้วบิ๊กซีเบ้อเร่อเลยนี่ ขวามือเรานี่ เดี๋ยวเราจะไปกลับรถทางไหนอะ พูน ในทางเขาหรือเปล่านี่
อีกห้าร้อยเมตร กลับรถ
อีกห้าร้อยเมตรกลับรถ นี่ไงเจอแล้ว บิ๊กซีเบ้อเร่อเลย อาร์ พี ซี ซุปเปอร์เซ็นเตอร์ข้าวหอม หอม ถึงแล้ว ถึงบิ๊กซีแล้วลูก นั่นน่ะเห็นบ่บิ๊กซีน่ะเห็นบ่น้องหอมตื่นแล้วลูกโพโวแล้ว
กลับรถ แล้วเบี่ยงซ้ายเล็กน้อย
ยังไงจะกลับรถแล้วเนี่ยใส่รองเท้าเลย
ไหนอ่ะ
นั่นไงลูกอุ้ยนี่เขาทำอะไรเนี่ย กำลังจะกลับรถเข้าบิ๊กซีแล้ว
ไอวิชี
บิ๊กซีอยู่ทางนั้นแหละค่ะทางขวามือหนูนั่นแหละกลับรถอยู่ตอนนี้นะขับรถให้อยู่ นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นนะกลับรถให้แล้ว
เบี่ยงซ้ายเล็กน้อย แล้วเลี้ยวซ้าย
เจ้าแผ่นดิน
พระเจ้าแผ่นดิน เขาหอมบอกว่าพระเจ้าแผ่นดินใช่ลูกพระเจ้าแผ่นดินอยู่ใช่ลูก
ไหน
อ๋อพระเจ้าแผ่นดินโอ้อีหลาว่าพระเจ้าแผ่นดินอยู่กกเสานะเห็นบ่นะเสาไฟฟ้า นี่ไงบิ๊กซีเจอเห็นไหมเนี่ยป้ายเบลเลอร์เตอร์เลย โอเค ถ้า น่ะมาถึงแล้วข้าวหอมจะไปเล่นอะไรนะ บ้านบอลโอ้ยน้องหอมจะไปเล่นบ้านบอล
เลี้ยวซ้าย แล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
จุดหมายของคุณอยู่ทางขวาจังไดอยู่ทางซ้ายอะค่ะ <laughs> เลี้ยวซ้ายเข้ามาก็แม่นโลดสิว่าจุดหมายของคุณอยู่ทางขวาอยู่
เนาะเขาเลี้ยวซ้ายเขาเลี้ยวซ้ายเพื่อก็จะไปทางขวาสีของมัน
จุดหมายอยู่ทางขวาแขนขวาด้วย
สีของมันนี่แหละ
<laughs> สิรินี่ได้การเว้ย
อืมมันว่าทางซ้ายเขามาทางขวาเป็นจุดหมายแม่นมันอีหลีแหละ
น้องหอมบ่ได้คันห่มมาแม่นบ่นี่
เอามาเอามา
นั่นลืมร่มอีกแล้วหนู
นี่
เอาละ
แม่นั่งท้อง
เออเอาไว้นี่แหละมันไม่ได้ใช้หรอกเอาไปไว้ที่ดึงพลานชัยค่อยไปใช้
แม่ตั้งแต่เลย โอ้โห
อ่าดอกดอกอันแบบสวยเลยดอกดอกคุณนายตื่นสายหน้าห้างคุณน่ะ อุ้ยดอกไม้เต็มเลย
ใส่เนาะเต็มเลยเนาะ
มาเดิน
วันหยุดด้วยนะวันนี้พรุ่งนี้วันแม่แล้วเนี่ยนี่ เรามาเที่ยววันแม่นะคะ
มีคนเยอะ
คนเยอะคนเยอะไหมคนเยอะตลอดแหละห้างใหญ่ในจังหวัดเนาะ มันเป็นศูนย์รวมมันเป็น center ดูสิมันก็ต้องห้างใหญ่อยู่แล้วแหละในจังหวัดร้อยเอ็ด
แม่หนูเก่งไหมหนูไม่อ้วก
นั่นไง
แม่หนูเก่งไหมหนูไม่อ้วก
ฮะ หนูเก่งค่ะหนูไม่อ้วกค่ะนั่นคนกำลังเข้าไปเต็มเลย โอ้ข้าวหอมจะไปเล่นบ้านบอลดูสิของขายเยอะแยะเลยข้าวหอมดู
อืม
นู่นนะหมอน เจ็ดสิบเก้าบาทหมอนข้างร้อยหนึ่ง เออล้างรถสองร้อยเก้าสิบเก้า
โอ้เดี๋ยวข้านี่เสียบก่อนซ้ำ
เออไม่ทัน
เดี๋ยวนี้ข้างหน้าเสียบข้างหน้าเลย
อืม นี่ไงว่างจางปางอยู่นี่เออ พุ่นทั้งนั้นก็ว่างพุ่นพุ่นซ่องพุ่นเยอะแยะ
ข้านกลับรถมันไกลนี่แล้ว
เออนั่นแหละเอานี่แหละโอเค ว้าว ดูเรากระเป๋าเราสัมภาระเราเยอะแยะถ้าอยู่ต่อนี่ หอมจะหิวข้าว ลงเลยเหรอก็ลงเลย ถึงแล้ว เออ เออ ลงแล้วถึงแล้วเดี๋ยวรอนะก่อน
ก็ขึ้นนี่ขึ้นนี่
มันก็มีเน็ตเบิดทุกเครื่องหั่นล่ะ
ขึ้นนี่ต้องมาใส่มาเชี่ยเออเอาใส่กระเป๋าไว้อย่าอย่าบังกินเด้อ
มันแชร์ได้เบิดแหละ เครื่องนี้ก็แชร์ได้ แต่ว่าเครื่องนี้ถ่ายวิดีโออยู่ <laughs> ไม่ได้เอาถุงไว้เลยกันอ้วกข้าวหอมเนี่ยแล้วก็จะกระพายกระเป๋าไปเนี่ย ข้าวหอมมัดมัดถุงให้แม่หน่อย มัดกระเป๋าสองหูเนี่ย
ไม่ ไม่เนี่ยมามันไม่ได้มานี่นี่
เออมันมันมีมันมีลวดเกาะอยู่มันมีอันนั้นเกาะ
โอ้ยไม่รู้เรื่อง
มันมีที่เกาะอยู่นะ
โอ้ยแม่เอามือออกหนูจะทำให้เองโอ้ยกระเป๋ามันแตกโอ้ย
เอา บ่มีหยังมีแต่คันห่มหน่อยอันเดียวอยู่หั่นกระเป๋าอยู่ในกระเป๋าผ้าเหมือนแล้วไป ก็เอกสารมันก็อยู่ในกระเป๋านี่แหละ อ่ะอันนี้ออกอันนึงก่อน
ไม่มันเอาใส่แบบนี้แหละ
ดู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 ฟ้ามืดครึ้มมาเลยเนี่ยเรามาถึงร้อยเอ็ดแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูหอโบสถ์เนาะ
ไม่อยากเอามือจับตรงนี้สิ
เดี๋ยวข้าวหอมจะไป ไปไปเที่ยวในห้างแล้วก็ไปดูบ้านบอลก่อน
ก็เล่นรอ
ก็เล่นรอ <laughs> ไป มา ท่านดับเครื่องบ่ สีรถจนสีดเบิดเอายืนตากแดดไรบ่เอาผ้าคลุมไว้บริโตนมันมึงเนี่ย สีเป็นสีทองจนว่าเป็นสีเขียวอ่อนเหรอ มันตากแดดบ่บ่บ่เอาผ้าคลุมมันไว้ บริโตนรถปะ นี่ลูกไส้พี่น้อง ลูกไส้พามาเที่ยวร้อยเอ็ด วันแม่นะคะวันนี้วันแม่นะคะพรุ่งนี้วันแม่วันนี้ชดเชยวันแม่ก่อน เราจะไปเที่ยวอะไรของคือสิหลายไปเลยไป ข้าวหอมเดินนำหน้าขบวนแล้ว คนเยอะนะวันนี้นะ มันหยุดสองมือขวบแต่วันเสาร์อาทิตย์ คุณพูดน้อยๆย่างออกหน้าที่รีที่รี ผมหลุดแล้วนะลุมน ผมหลุด ผมหลุด นอนนอนหลับมาในรถผมหลุดไปไปดูสินค้า ไปนะโก้มา
ก็หลุดอยู่แล้วนั่นแหละนะ
นะโก้เดินตามหลังเลยก็ไปใช้เน็ตด้วยกันเดี๋ยวนะเขาไม่มีเน็ต มันแชร์เน็ตเอานะ เขาใช้ ไวไฟ ที่บ้านนะ
เออ
<coughs> หมอนหมุน อันนั้นอะไรอ่ะ
จะมาทำหนูทำไม
อันนี้ไม่นี่อย่าง เจ็ดสิบเก้าบาทเอาก็สิถูกแท้ โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ไปไปเดินไป ไปธุระ ไปธุระของเราก่อนเสร็จธุระแล้วค่อยเดินออกมาเล่น ว้าย
อะไรเนี่ย
นะ เจอเสียงเพลงแล้วแบบนี้นี่ โอ้โหดูพี่น้องเข้ามาใน ร้อยเอ็ดละ
มีสั่นหนึ่งเหรอ
ย่างไป เออไปเดินไปพูนนู่นละเดินไปโหลด เดินตรงไปเลยพูนอยู่ทางมุมพุ่นละตรงไปเลย จำว่าผิดอ่ะ ซอยนั้นแหละ
ตรงไปก็เจอของเล่น
โอ้โหของขายเยอะแยะเลยวันนี้หนูจะเอาอะไรกับน้านะ ขออะไรนะก็
รองเท้า
ขอรองเท้าเนาะ เออ <laughs> พามาเที่ยวพามาเที่ยวห้างนะข้าวหอมนี่ลูกชาย พาแม่มาเที่ยว โซเฟอร์
ยังไงรองเท้า
โซเฟอร์ขับรถมาพาเที่ยวนี่น้องหอมเดินอยู่ ข้างๆนี่ ศูนย์ซูเปอร์ศูนย์อะไรเต็มไปหมดเลย
ยังไงคุณ
ของขายเยอะแยะเลยอ่ะ ดูเดี๋ยวของตรงตรงไหนที่เล่นนะ
แล้วก็เดินก่อนแม่แม่ว่า
เอ้าก็เดินหาไง ก็จะมาร้านโทรศัพท์ ของเล่นเยอะแยะเลย ของเล่น เอาคูปองมาแลกเอาเด้นี่ ขอบคุณที่รับชมเด้อมาเที่ยวละเอียดกันพี่น้องบิ๊กซี คนก็เยอะแยะไปหมดเลย